เสียงที่ <coughs> เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงจากรถหน่วยบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนไม่ใช่นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงท่อที่ผมไปทำมาใหม่นะ เอาผมลืมเติมน้ำมันหาเอ้ย ชิบหาย โม้เพลินโอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้มีปั๊มน้ำมันหรือเปล่าแถวนี้ ตายตายตาย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้น้ำมันจะหมดอีกแล้ว เพิ่งขี่ออกมาแท้ๆเราก็ต้องไปเติมใหม่ พยากรณ์ในแอปบอกว่าฝนจะตกนะครับวันนี้แต่ว่า ไม่ใช่บอกว่าจะตกหรอกในแอปมันบอกว่ากำลังตก แต่ดีแล้วที่มันไม่ตกหรือว่ามันไปตกที่ที่เราจะไปไม่รู้ ลืมบอกนะครับผมจะไป หาที่กินกาแฟ ที่ บุ๊กไซต์วัลเล่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกต้องหาปั๊มเติมน้ำมันก่อน หาเติมน้ำมันฟรีดีกว่าไหม <laughs> ไฟเขียวพอดี ฝน เหมือนจะตกนะแต่ขออย่าให้ตกเลย ไปตกแถวที่เขาทำไร่ทำนาเนี่ย เออลืมบอกไป เมื่อวานผมไปทำท่อมา แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปลง เสียงที่ <coughs> เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ คือเสียงจากรถหน่วยบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝน ไม่ใช่นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงท่อที่ผมไปทำมาใหม่นะ เอ่อ เป็น เป็นปลายปลายคอสวม สองจุดห้า นิ้ว ผมก็เลยเดินคอใหม่เป็น สองจุดห้า แต่เสียงมันผมก็รู้สึกว่ามันตอน ตอนเราสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลมันรู้สึกว่าแน่นกว่าเดิม และดังแน่นดังดังนุ่มกว่าเดิม ซึ่ง ปลายมันเป็นปลายกระป๋อง คล้ายๆพวก เอ อาร์ ครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ รู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่าของเดิมที่ผมถอดออก ของเดิมมันเป็น สาม นิ้ว นะ เดินคอเดิน slip-on สาม นิ้ว แล้วก็ท่อปลาย เอส ซี งาน งานไทย <laughs> เสียงสามนิ้วมันก็เลยดังกว่าเวลาเราขี่เราเลย แต่ รู้สึกว่า อ่า สองจุดห้า นิ้วเนี่ยที่กำลังได้ยินเนี่ย รู้สึกว่ามันจะบิดติดมือกว่าท่อสามนิ้วที่ผมถอดออกไปนะ คือ เรากำคลัตช์ใช่ไหมแล้วเบิ้ล มันจะบึ้มบึ้มบึ้มมาตามรอบมือเลย แต่ว่าของเดิมมันต้องรอนิดนึง เพราะว่า น่าจะโล่งอ่ะ ของเดิมมันใหญ่ไป แต่เสียงท่อมันก็ดังมันก็ดุดีครับ แต่ผลที่ตามมาก็คือมัน มันโล่งแล้วมัน บิดไม่ติดมือเท่าไหร่ เนาะ เพื่อนๆลองฟังดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ว่าไม่ต่างจากเดิมมากนะ เดี๋ยว ผมจะ เอ่อ ทำคลิปลง อาจจะก่อนคลิปนี้ด้วยซ้ำนะ ไปหาดูได้นะครับ ผมไม่ได้เน้นท่อแท้ไม่ได้เน้นอะไรนะเวลาทำท่อ เน้น งานไทยงานก๊อปนี่แหละ เพราะว่า ผมไม่มีตังค์ <laughs> พูดตรงๆ แล้วผมเป็นคนเบื่อง่ายครับ ได้ทรงนี้มาก็อยากจะเปลี่ยนทรงโน้น เปลี่ยนท่อไปสามทรงแล้วเนี่ย ตั้งแต่ได้รถมาปีหนึ่งกับสองสามเดือน แล้วก็ ทำลายรถไปสามลายเฮ้ยสองลายดิไม่ไม่รวมลายที่ออกจากโรงงาน ถ้ารวมลายที่ออกจากโรงงานเลยก็เป็นสามลายสามสีนะครับ เป็นลายแรกที่ผมซื้อก็ เป็น อาร์ หก ปี สองพันสิบเก้า ครับ ที่มันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีดำ ฝั่งข้างบนจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ข้างล่างเป็นสีดำ ตัวนั้นแหละ แล้วก็ล้อก็สีน้ำเงิน แล้วหลังจากนั้นต่อมา ประมาณ สาม สี่ เดือน ประมาณสี่เดือน ผมก็เลย เอาไปทำแรปสติกเกอร์ใหม่เป็นลาย เอ่อ ปิโตนัส ยามาฮ่าปิโตนัส ได้แรงบันดาลใจมาจาก ฟาบิโอ กวานตาราโรนะครับ ที่เป็นนักแข่ง MotoGP ของทีม ยามาฮ่าปิโตนัส ซึ่งผมก็ได้ทำยังไม่ถึงปี ก็ทำได้มาประมาณเจ็ดเดือน ก็มาเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นลายนี้แหละ ลายล่าสุดเนี่ย สีแดงสีขาวเนี่ย มันเป็นลายฉลอง ยี่สิบ ปีของ อาร์ หก นะครับ ของ ของทีม ทีมแข่งที่ออสเตรียเขา อะไรทีม วาย อาร์ ที เขาเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเห็นมันสวยดีก็เลยเข้าร้านเดิมนี่แหละ ให้เขาแรปให้ลอกลายไปตัวนั้นออกแล้วก็ทำลายนี้ให้ โดนไป ลายนี้ผมโดนไป หกพัน แต่ลายปิโตนัส ปิโตนัส สี่พันห้าร้อย บาท นะครับ ซึ่งถ้ารวมๆตัง เก็บไว้เพิ่มอีกหน่อยไปซื้อแฟริ่ง แฟริ่งงานจีนได้เลยนะเนี่ย แล้วมาเพ้นสีเอา <laughs> ก็อยู่ที่ความชอบแหละครับ ชอบลายไหนก็ไปลายนั้น บางคนเขาอาจจะไม่ชอบลายที่เราทำ แต่ว่ามันเป็นความสุขของเราไง ไม่ใช่ความสุขของเขา เราก็ทำไป เขาไม่ชอบก็เรื่องของเขา เขาอยากชอบลายไหนก็ให้เขาไปทำเอง อันนี้มันรถเราใช่ไหมครับ เอาผมลืมเติมน้ำมันหาเอ้ย ชิบหาย โม้เพลินโอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ มีปั๊มน้ำมันหรือเปล่าแถวนี้ ตายตายตาย รู้สึกจะมีอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน โอ้ยยังวะ ตอนแรกผมว่าจะเลี้ยวซ้ายตรง ตรงไฟแดงที่มันมีสะพานข้ามอะครับ ที่ผมผ่านมาตะกี้ แล้วทีนี้ผมพูดเรื่องอะไรวะตะกี้ พูดเรื่องช่างมันเถอะ มันไฟเขียวพอดีด้วยแหละ ผมก็เลย <laughs> โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เว้ย ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เฮ้ย รอดตาย รอดตายหวุดหวิด เอาเก้าห้าหนึ่งร้อยครับพี่ ทำไม ร้อยหนึ่ง รู้สึกว่า ร้อยหนึ่งทำไมแป๊บเดียวเองวะ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยิน สี่จุดห้า ลิตร ลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่สตางค์ รวดเร็วทันใจ ไปไปกันต่อรอดตายหวุดหวิด รอดละ แต่ครั้งแรกผมว่าจะไปเติมฟรีไง เติมแบบใช้บิลน้ำมันเติมพอดี พอดีว่ามีบิลเติมน้ำมันอยู่สองร้อยบาท จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่ว่า มันลืม ก็เลย ได้มาเสียตังค์เติมหนึ่งร้อยบาท โอ้ยท่อ สองจุดห้า มันก็หนวกหูเอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า เกือบเกือบเท่าสามนิ้วที่ผมใส่มาเลยนะ โอ้ลั่นอยู่ เวลายกคันเร่งมัน มันยิงอยู่นะป๊อกป๊อกแป๊กนิดเดียว แต่น่าจะเฉพาะรอบสูงนะ รอบต่ำก็ไม่ลั่นนะ ไม่ยิงอ่ะ เมื่อกี้ลองหน่อย เมื่อวานทำท่อมายังไม่ยังไม่ได้ลองอัดเลย เมื่อกี้เลยลองไปนิดเดียว ไม่ได้ลองอัดมาก ลองนิดเดียว ร้อยเดียวเอง ประมาณนั้น อันนี้ก็คือ มาเทสไมค์ด้วยนะครับ พอดี ผมซื้อไมค์มาประมาณห้าสิบกว่าบาท หกสิบบาทประมาณนี้ ลอง ผมลองไมค์ที่ราคาต่ำกว่าร้อยมาประมาณสามสี่อันละ ยัง ยังไม่เข้าที่ จริงๆอะตอนแรกผมใช้โบย่า มันดีมากเลยมัน มันเก็บเสียงดีเกินไปมันไม่ได้ยินเสียงท่อมันได้ยินแต่เสียงพูดอะ ขนาดคนยืนคุยด้วยกันยังไม่ได้ยินเสียงเขาเลยใส่หมวกกันน็อกเนี่ย ก็เลย มาหาไมค์ที่มันแบบราคาถูก เผื่อมันเก็บเสียงข้างนอกได้มัน ที่ผมใช้มามันก็โอเคนะแต่ว่า มันก็มีปัญหาต่างกันไปอ่ะอย่าง อันล่าสุดอ่ะ เสียงมันโอเคแต่ว่า เราต้องวัดดวงบางทีมันเสียงมันก็ไม่เข้าอ่ะเราอัดบางทีบางคลิปอ่ะ ทั้งที่เราก็เสียบสายแจ็คนะเสียงมันก็ไม่เข้าแต่ถ้าบางบางคลิปเสียงเข้าก็ก็รอดไป แต่ผมไม่อยากเสี่ยงผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้ แต่ตัวเมื่อก่อน เมื่อก่อนก่อนตัว ตัวที่ผมพูดตะกี้ อ่าเสียงเข้าอะไรเข้าหมดโอเคหมดแต่ว่า เวลาขี่เร็วอ่ะ เนี่ยขี่ประมาณเนี้ย ไมค์มันช็อตไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็เลยทิ้งไป แต่ตัวเนี้ยผมยัง ยังไม่ได้ลองนะครับ จริงๆลองไหมล่ะทีนึงแต่ว่ายังไม่ได้ลองดึงออกจากกล้องว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก็ต้องไปลองดู ถ้ามันโอเคผมก็จะใช้ตัวนี้แหละประมาณนะซื้อมาห้าสิบกว่าบาท รวมส่งรวมอะไรด้วยก็หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ ใกล้ถึงแล้วครับ ฝนก็จะมาเหมือนกัน ถนนดีมาก ขนาดเป็นแบบเขตเขตชุมชนที่ ไม่ได้อยู่ในเมืองนะเนี่ยถนนโคตรดีครับ น่าจะเลี้ยว ข้างหน้านะ นี่ป้ายบุ๊กไซวัลเล่ เขาทำทางเสร็จแล้วยังไม่รู้มาเขานั้นเขาทำถนนอยู่ น่าจะเสร็จแล้วนะเห็น มีคอนกรีตแลบออกมานั่นไง ไม่ใช่คอนกรีตลาดยาง ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะตรงนี้นะ เดี๋ยวโอเคอยู่เดียวของเดิมอยู่ น้ำอะไรวะเนี่ยฝนตกหรืออะไร น่าจะเป็นฝนตก ถึงแล้วครับบุ๊กไซต์เอ้ยไม่ใช่บุ๊กไซต์วีคอฟฟี่ พอดีนัดน้องไว้นี่ไงน้องมาพอดีมันไปไหนมาวะเนี่ย เอ้าไปไหนมาเนี่ย ฮะ ที่ไหนอะ <laughs> ฮะกินกาแฟก่อน โอเคครับถึงแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หืม ของพี่ไง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ หกห้าศูนย์อะไร อ๋อ ลองใส่ดู อืม อืม ก็อยู่บ้าน เบื่อค่อยถอดใส่ หรือไม่ก็ขาย อืม